สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย GS แบตเตอรี่แบตพลังอึด
ท่านเสน่ห์มีประเด็นจะ
นิดเดียวท่านประธานครับพอดีท่านเชิดพงศ์ พูดไปพาดพิงถึงนายกของท่านบอกว่านายกท่านไม่สน4สน8ผมดูว่านายกไม่ได้สน4สน8ก็กำลังสนจมูกท่านอยู่ครับท่านประธาน สนไอ้พวกไอ้กี้กี้ทั้งหลายนี่แหละครับนะฮะง่ายเหลือเกินนะไม่ต้องรายจ่ายเงินทีเดียวก็ตามกันมาเป็นแถวครับท่านประธาน แล้วพูดถึงพ่อของท่านนายกนะว่าไม่ได้ครอบงำไม่ได้อะไรเนี่ยท่านประธาน ก็ไหนพ่อบอกว่าไหนจะกลับมาเลี้ยงหลานไง ก็เลยอยากจะฝากนะถามพ่อผ่านท่านนายกไปว่าไหนบอกจะกลับมาเลี้ยงหลานแล้วอยากจะถามสั้นๆว่าหลานชอบเล่นคาสิโนเหรอครับใช่ไหม
ท่านนายก ขอตอบตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วท่านจะมาสนพ่อดิฉันทำไมคะ
แล้วตกลงพ่อเลี้ยงหลานไหม
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงหลาน
หลานเลี้ยงพ่อดิฉันค่ะ
ท่านนายกสบายใจตลอดเวลานะครับก็ท่านนายกสบายใจเราก็จะได้ไปเรื่องอื่นต่อนะ
ท่านนายกไม่สบายใจนะ
ครับท่านสมชายจะอภิปรายหรือว่าจะประท้วงครับ
อภิปรายผมประท้วงก่อนครับ
มีผู้ขอประท้วงก่อน
ผมประท้วงก่อนนะท่าน
อ๋อท่านสมภาคประท้วงก่อน
ประท้วงก่อนครับ
ผมวินิจฉัยแล้วเดี๋ยวท่านก็จะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ผมอยากให้ท่านเป่ายิ่งฉุบกันไปเลยดีไหมครับ
ใช่
ผมลุกหลายครั้งไม่ไหว
ยำยาวปากกระเป๋ายิง
เหมือนกันอีก เสมอ
เสมอกันนะ
เสมอ
ผมครับเพราะผมเป็นเจ้ากระทรวง ถ้าเสมอตัดสินออกคนที่อยู่สูงกว่าครับ เจ้ากระทรวงวัฒนธรรม ท่านประธานผมแค่จะให้กำลังใจนายก เพราะเดี๋ยวก็จะต้องมีท่านสมชายขึ้นมาอภิปราย แล้วก็กล่าวหาท่านนายกอิงอุ้งแพรเมืองการซึ่งเป็นดวงใจของผม ท่านนายกครับ นายกถ้าหมดแรง เดินต่อไม่ไหว อย่าลืมนะครับท่านนายก ว่ายังมีมอเตอร์ไซค์วินนะครับ ยังมีมอเตอร์ไซค์วินจะช่วยพยุงนายกไปถึงจุดหมาย ถ้าวันใดที่นายกอ่อนล้า ประชาชนคนไทยทุกท่านยังภูมิใจในความเป็นนายก ถ้าท่านนายกหมดแรง หมดความรู้สึกทั้งหลาย กำลังใจ เป็นกำลังใจของท่านนายก ท่านประธานครับ นี่คือความ
ผมรู้สึกซาบซึ้งใจแทนท่านนายกมากๆถ้าท่านพูดแบบนี้กับผมผมก็ปลื้มใจมาก ผมก็เชื่อว่านายกก็คงจะปลื้มใจเอาผู้ประท้วงลำดับถัดไปนะครับเชิญท่านชวลิตครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมชวลิตจิตภักดีจากสทิงพระจังหวัดสงขลาขอ ประท้วงท่านผู้อภิปรายทุกข้อทั้งเล่มเลยนะครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลแทนที่จะให้กำลังใจประชาชน แทนที่จะมาอภิปรายอะไรดีๆจะมาส่งสัญญาณดีๆให้กับประชาชน ท่านลุงป้อมของผมเนี่ยนะลุงป้อมเนี่ยก็ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มาตอบว่าไม่จริงค่ะ ก็แปลว่าสิ่งที่ชมนั้นไม่จริง งั้นที่เราด่าทั้งหมดจริงเหรอครับท่านประธานฮะนี่นะนี่ก็ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าการอยู่กรุงเทพเนี่ยเห็นไหมไม่ให้กำลังใจคนเลยครับอยู่กรุงเทพอะไรนะคลองก็ตัน สะพานก็สูงถนนก็ตกเอาเรื่องไม่ดีเล็กๆน้อยๆมาพูดมายกทั้งๆที่ในกรุงเทพมหานครมันมีดีมีจุดเด่นจุดที่จะสามารถที่จะทำให้คนไทยนั้นยกระดับขึ้นมาได้ที่ดอนเราก็มีเมือง ที่ลาดเราก็มีพร้าว ที่บางเราก็มีกะปิ ที่คันเราก็มีนายาว แถมบางที่จอมเรายังมีทองด้วยนะ เพราะงั้นท่านหัดมองโลกในแง่ดีดูวิธีการบริหารบ้านเมืองถ้าทำไม่เป็นลาออกนะครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
นี่ท่านใช้เวลาไม่เยอะนะถ้ามีเวลามากที่ขนงคงจะมีพระด้วยนะ เดี๋ยวเรามีสสสุภาพสตรี ท่านที่ปรึกษามีอะไรจะแก้ตัวให้กับรัฐบาลครับ
ท่าน ก็ไม่ได้แก้ตัวครับจะพูดถึงส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลเราครับท่านประธานที่รู้ครับผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ รัฐบาลเราที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุ ก็ได้รับเรียบร้อยกันหมดทั่วหน้าแล้ว โดยเฉพาะคุณพ่อผมที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่โคราชครับท่านได้รับเรียบร้อยแล้วดีใจมากครับ ซื้อจานดาวเทียมมาครับไปติดบ้านติดตามดาวเทียมที่บ้าน
10,000 บาทซื้อจานดาวเทียม
ครับซื้อจานดาวเทียมมาเพื่อที่จะดูทันสัญญาณสดๆ นายกก็ไปไหนครับนายก เชิญครับนายกตามสบายนะครับ ตอนนี้ท่านทำงานด้วยความสบายใจกับท่านนายกของผมนะ ครับมาเราต้องทำตามท่านนะครับ ซื้อจานดาวเทียมมาครับท่านประธานที่รบครับเพื่อที่จะมาดูให้สัญญาณภาพมันชัดเจนได้ดูหลายช่อง กลัวภาพไม่ชัดนี่โอนพระมาเจิมเสาอากาศมาเจิมจานดาวเทียมครับ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะทำพิธีมาโทรมาบอกผม
ทำยังไง
ฮัลโหลบักลาบอก ตอนนี้พอนี่มนต์พระมาเจิมจานดาวเทียมแล้วเด้อ ผมโทรไปทีไรก็เห็นพ่อดูแต่ช่องไทยรัฐทีวี ถามว่าพ่อทำไมดูแต่ช่องไทยรัฐทีวี บอกดูให้มันพังไปช่องไปลูกเอ้ย แกเป็นคนประหยัดครับเอาให้พังเป็นช่องๆไปมันจะได้แก้ทีละช่องทีละช่องของท่านประธานที่รู้ครับ ยังไงก็รอจนได้ถ้าประชาชนพี่น้องที่รบทุกท่านได้ทุกคนทั่วหน้าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รับเงินดิจิตอลเงิน1 บาทได้รับแน่นอนครับนี่คือนโยบายของฝ่ายรัฐบาลเราครับท่านประธานที่รู้ครับขอบคุณครับ
โอ้โห สงสัยจะไม่มีโอกาสดูช่องอื่นแล้วแหละ เพราะว่าไทยรัฐทีวีไม่มีพังแน่นอน <laughs> ดูเฉพาะไทยรัฐทีวีนะ เรามีสสสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะ อภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้นะครับไม่ใช่สสลิซ่าใช่ไหมครับ ท่านสสลิเทียมนะเชิญครับเชิญครับ น่าจะไฟแรงพอสมควรนะ
ขออนุญาตท่านประธานค่ะ ดิฉันขออภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นนายกไม่ใช่อินฟลูนะคะ การนี้ก็คือ ท่านเนี่ยก็แค่ตัวแทน ตื้นเขินที่สุด ถามวัวตอบควาย ถามควายตอบวัว
โชคดีท่านนายกลุกไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่งั้นน่าจะนั่งไม่ติดแน่นอนนะ ครับ โอ้ ต้องชื่นชมกระเป๋าท่านนายกมากเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นผู้ชายนี่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยนะ
อภิปรายใหม่ได้ไหมคะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นว่านายกไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อเราถ่ายทอดไปในห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
คือเสียงครับ
ที่ว่าถ่ายทอดไปในห้องน้ำคือถ่ายในห้องน้ำมาหรือว่า
คือเสียงในสภาเราเนี่ยท่านสมาชิกไปเดินอยู่ที่ไหนเนี่ยเราถ่ายทอดไปถึงหมด
อ๋อผมนึกว่าถ่ายจากในห้องน้ำมาที่สภา
อ๋อ
ไม่ใช่นะ
เราในเข้าห้องน้ำนี่เสียงจากสภาก็ไปถึงในห้องน้ำด้วย
โอ้ครับผม
ครับแต่เราไม่ได้ถ่ายเสียงในห้องน้ำเข้ามาในสภานะ
โอเคสบายใจได้ครับ
ท่านสบายใจแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะถ้าเราถ่ายจากห้องน้ำเข้ามาเราต้องถ่ายกลิ่นเข้ามาด้วยนะครับ ครับครับท่านรองนายกครับเชิญครับ
ท่านประธานนะ ผมมาประชุมที่นี่ผมมีความสุขมากแล้วก็ไม่เคยรังเกียจอะไรเลยไม่เคยคิดจะต่อต้านอะไรเลยท่านประธานที่เคารพครับมาสภาแห่งนี้วันนี้ที่เกลียดมากที่สุดเลยฮะ
ครับยังไงครับ
ผมเกลียดอีกกระเป๋าใบนี้ฮะของท่านนายก
มันไปไม่พอใจตรงไหนครับ
ตรงอีตรงเป็นเบนเนี่ยฮะ เนี่ย ใบเนี้ยคราวหน้าเนี่ยท่านโทษบอกท่านเสน่ห์ก็ได้ท่านเสน่ห์ซื้อให้เมียเป็นโหลเลยฮะ
โอ้ย
ถ้าจะเอายี่ห้ออื่นเดี๋ยวเอาของภรรยาผมมาให้ก็ได้ครับใบ199ครับ โลโก้เหมือนเด้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเกลียดอีใบนี้มากเลยท่านประธาน
โอ้ท่านต้องสั่งตั้ง199ของเรานี่ตกแผ่นละ39 บาทเองนะ เมื่อกี้ท่านนายกเข้าห้องน้ำเนี่ยท่านสสลิเทียม รู้สึกอภิปรายไม่ค่อยสะใจหรือยังไงครับ ท่านสมชายมาแจ้งทางวิปว่าขอให้ท่านได้พูดอีกครั้งได้อภิปรายอีกครั้ง
ใช่ ถูกครับถูกครับ
นะ
ให้โอกาสท่านครับ
เรียนเชิญท่านสสลิเทียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสอีกครั้งนะคะ ท่านนายกคะ ท่านนายกเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ใช่อินฟลูท่านนายกก็แค่ตัวแถม ตื้นเขินที่สุด ถามวัวตอบควาย ถามควายตอบวัว ท่านบอกนะคะว่าจุดเด่นของประเทศไทยเนี่ยก็คือทำเลที่ตั้ง ท่านนายกรัฐมนตรี ไม่จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะคะเพราะว่าถึงยังไงเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนอยู่แล้ว ตลกนะคะ อย่าพูดไปเรื่อยค่ะฝากให้นายกรัฐมนตรีได้คิดค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห เพิ่งจะมาเสียงหวานตอนจบเนี่ยนะ ท่านนายก มีประเด็นจะตอบ ท่านจะตอบวัวหรือตอบควายครับ เห็นเขากล่าวหาท่านมาอย่างนั้นนะ
ค่ะก็ดิฉันก็อยากจะบอกว่ากรุณาถามให้ตรงคำตอบด้วยค่ะ
ตอบไม่ตรงคำถาม เนี่ยคือนายก
เนี่ยตลกเห็นไหมตลกไหม บอกนายกตลกเนี่ยนายกตลก
ไปเลย
ที่เขากล่าวหานี่ถูกต้องเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะท่านจะได้เข้าใจว่าคนที่ถูกเข้าใจผิดมันรู้สึกอย่างไร
ขอบคุณครับท่านนายกครับขอบคุณมากครับ นะฮะ
การแต่งกายของท่านผมถามจริงๆอะไรไปเข้าฝัน